พี่พูดความจริงพี่ไม่โกหก ใช้ 4 5 6 เดือนเนี่ยโคตรคุ้ม ดีกว่าไปซื้อทีละ500 600แต่ว่าหน้าคุณไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย พี่ไปเห็นคนอื่นเขาใช้ Lachule แล้วพี่อยากใช้เพราะหน้าพี่กากมาก พี่เอางี้ไหมพี่เอาสบู่เขียวไปใช้สัก2 อาทิตย์ก่อนแล้วพี่ค่อยกลับมาเอาครีมเขียวไปใช้มา2 อาทิตย์หน้าพี่ก็จะตึงๆเริ่มไม่สากระคายแล้วพอมาอีก2 อาทิตย์พี่มาเอาครีมเขียวทีนี้หน้าดีขึ้น ใช้ 4 5 6 เดือนเนี่ยโคตรคุ้มดีกว่าไปซื้อทีละ500 600แต่ว่าหน้าคุณไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย ถูกกว่านี้ได้ไหมราคานี้คุณภาพเท่านี้โอเคอยู่แล้วไปหาที่อื่นไม่เจอไม่มีถ้าคุณคิดว่าคุณมั่นใจที่จะใช้ผลิตภัณฑ์คุณมาถ้าคุณไม่มั่นใจคุณไม่พร้อมเดินมาหาพนักงานก็ได้คุณเข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนก็ได้ก่อนที่คุณจะเดินมาหาเขาหรือโทรเข้ามาใน Lachule ก็ได้เขาให้ข้อมูลคุณหมด พี่พูดความจริงพี่ไม่โกหกอาจจะเป็นคนพูดแบบโผงผางดูแบบเวอร์หน่อยแต่จริงใจไม่มีการโกหกอันนี้พี่ confirm ค่ะ